สถานะสาวข้างกายน้องอาชิ ไม่นานมานี้น้องอาชิพาสาวคนสนิทเข้ากราบแม่โบชยาดาในวันแม่เป็นปีแรก หลังแตกเนื้อหนุ่มเต็มตัวเรียกได้ว่าหลายๆคนคงทราบดี โบชยาดานั้นมีพยานรักกับอดีตสามีหนุ่มฟลุ๊คเกริกพล นั่นคือน้องอาชิบุตรชายเพียงคนเดียวที่ต้องบอกว่ายิ่งโตยิ่งหล่อตามรอยพ่อแบบเป๊ะๆทำเอาฮือฮาไม่น้อย ก่อนหน้านี้โบนั้นได้อวดภาพครอบครัวโดยมีสาวข้างกายของน้องอาชิไปไหนมาไหนร่วมเป็นครอบครัวอยู่บ่อยๆ ในขณะที่ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความเห็นอย่างมากมายอาทิเช่น มีแฟนแฟนน้องอาชิน่ารักจังเลย วันนี้ฟังชัดๆ ความเห็นของฟลุ๊คหลังอาชิลูกชายคนโตเปิดตัวเพื่อนสนิท คนสวยโดยคุณพ่อเผยว่าปกตินะคะผมว่าดีแล้วเหมาะสมกับอายุ ในฐานะที่ผมเป็นพ่อผมก็รู้สึกสบายใจมากกว่า สบายใจที่รู้ว่าเป็นใครเราได้เจอ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่โอเค แต่ถ้าถามอาชิพามาเปิดตัวในฐานะอะไร เพื่อน อาชิบอกเป็นเพื่อน แฟนๆที่ติดตามข่าวชื่นชมเป็นเพราะคุณพ่อคุณแม่โอเพ่นอาชิเลยกล้าเปิดตัว โอเค ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลย นั่นจะเจอแม่ก่อน เพราะว่าเป็นช่วงสถานการณ์นี้เจอคุณพ่อคุณแม่เยอะเลย แต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันไปก่อนนั่นคือสิ่งที่เขาบอกเรามีแค่คำแนะนำอะไรบ้าง เหมือนเขาคุยกับคุณแม่เยอะแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะรู้อะไรเยอะ คือเขาเป็นคนที่อ่านเยอะ เขาน่าจะรู้ว่าอะไรเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เห็นลูกคนโตเป็นหนุ่มแบบนี้แล้วนึกถึงตัวเองไหม ก็คิดไงครับว่ามันต้องสมควรเวลาที่เหมาะสม